สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดผักหมใส่ไข่เนาะ ผัดแบบบ้านๆ เฮานี่แหละเจ้า พอดีเปิ้นอันร้านผักไทยเพ่ เปิ้นอันหว่านผักหมขาย ก็เลยสั่งซื้อมา เอามาผัด เอามาคั่วใส่ไข่เจ้า ไปเจ้า เฮาไปทำกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันลงไปเจ้า ซื้อผักหมมาเนาะ <laughs> ก็เอาเมล็ดจากบ้านเฮามานั่นแหละเจ้า เอามาหว่านเนาะ พอหว่านเพียงปี๋เดียวเจ้า ปี๋ต่อๆ ไปก็บ่ต้องหว่านละ เพราะเมล็ดมันหล่นในสวน มันก็จะงอกขึ้นมาเองนี่นะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ผงปรุงรสเจ้า ซอสหอยนิดนึ่งเนาะ แล้วเจ้าใส่เครื่องปรุงเยอะบ่ได้เจ้า คั่วผักหมนี่บ่ใจ้แป้เค็มเจ้า เหยาะน้ำนิดหน้อยนึ่งเนาะ คั่วผักหมบ่แป้เค็มนะเจ้า มีซีอิ๊วขาวอย่างเดียวก็ทำได้แล้วเจ้า อยากกิ๋นก็สั่งซื้อมาเนาะ คั่วผักหม คั่วผักหมใส่ไข่ และคราวนี้ก็ไข่เจ้า ไข่นี่จะเอาใส่ก่อนใส่หลังได้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าอยากหื้อมันเกาะผักหมก็เอาใส่ทีหลังเจ้า หอมหอมเนาะ คั่วผักหมเนาะ เจ้า รอไข่ด่าง ไข่ขาวนั่นกะเจ้า <laughs> ไข่ขาวนั่นกะมันบ่ด่างอีกอะ ผักหมป้าวนะเจ้าเนี่ย ผักหมป้าวเนาะ โอ้ ผงปรุงรสบ่ต้องใส่ละเจ้า ป้าดาวบ่ชอบเค็ม จับพอดีละมันๆ ออกมันๆ นะเจ้า ผงชูรสเจ้า ใส่ลูกโดดเนาะ เวลาเฮากิ๋นในบ้าน มันบ่มีใผกิ๋นเผ็ดตวยเฮา เฮาก็บ่ต้องไปหั่นเจ้า ใส่เป๋นเม็ด เฮาชอบเผ็ด เฮาตักออกมา เฮามากับเอาเจ้า อย่างบ้านนี่กิ๋นเผ็ดคนนึ่ง คนนึ่งบ่กิ๋นเผ็ด มันก็ต้องทำแบบนี้เจ้า ตี้เฮาเวลาไข่ด่างแล้วเจ้า มันเกาะผักหมเจ้า ผัดผักหมต้องใส่ไข่ทีหลังเจ้า ถ้าเอาไข่ใส่ก่อนมันผุยไปเหียน่ะ มันผุยไป ทีนี้เอาผักหมใส่ทีหลังมันบ่เกาะเจ้า จ๋ำเป๋นได้เอาจ๊อนมาตักกิ๋นไข่ อันนี้จะกิ๋นกับข้าวนึ่งก็ได้นะ เอาข้าวนึ่งแง็บเอาเจ้า เนี่ยไข่ติดผักหมเลยนี่ เจ้าก็ทำแบบป้าดาวนี่นะ ต้องเอาไข่ใส่ทีหลังเจ้า มันจะได้เกาะผักหม จะกิ๋นกับข้าวนึ่งข้าวสวยได้หมด จะตักห่อไปในสวนก็ได้เจ้าเนี่ย เอาข้าวนึ่งแงบออกมา โอ้ ไข่ติดในผักเจ้า เหมาะเจ้า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดผักหม เหมาะเหมาะเจ้า ได้จานนึ่งพอดีเลย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ